เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ขอโทษครับ
ไปเลยเฟอร์บอลฉันเลือกนาย
ตุ๊กตาส้นตีน
ไม่ได้ตุ๊กตาส้นตีนเป็นตุ๊กตาโคง
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา วักมาแล้ว นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปัดขวายิงเพื่อหวังผล
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
อาจารย์เอตัวเอง
ไปไหนละอีเหี้ย
ขอโทษครับ
ตบกูยังลูก
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะ